เช้าวันพฤหัสบดีที่ 14 มีนาคม 2562 ครับ ผมเป็นอาจารย์สอนโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์นะครับ วันนี้ก็อยากจะมา บันทึกประวัติศาสตร์ก่อนการเลือกตั้ง 2562 ครับ บนโลกโซเชียลมีเดียบนโลก Google บนโลก Twitter และก็ข่าวหน้าหนึ่ง เพื่อบันทึกไว้เป็นอนาคตในวันข้างหน้า เพราะมีเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวันที่จะเกิดขึ้นในเชิงของการเมือง ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมกันมากในเรื่อง การแสดงความเห็นทางการเมืองผ่าน โซเชียลมีเดียครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่สำคัญมาก ครับก็จะมา รีวิวนะฮะให้เพื่อนๆได้ติดตามข่าวสารกัน ก็ขออนุญาตดื่มกาแฟไปด้วยนะฮะ เมื่อกี้ทำคลิปไปอันหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะมา รายงาน ทำคลิปเกี่ยวกับ รีวิวกาแฟ Black Coffee Black Canyon Drip Coffee เนี่ยฮะนี่ แล้วเมื่อคืนก็ทำ คลิปรีวิวอ่านหนังสือคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อสุภาพบุรุษไพร่ แล้วก็เกาะติด Twitter พลเอกประยุทธ์ไปเปิดสถานีรถไฟ ที่ขอนแก่นครับ เมื่อวานดูข่าวของ ไทย PBS ไม่ใช่ไทย PBS Voice TV มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจและผมอยากจะนำเสนอ วันนี้ก็คือเป็นเรื่องของ Google Trend ฮะ Google Trend เป็น แนวโน้มก็คือ Google Trend คืออะไร Google Trend ก็คือแนวโน้มเครื่องมือในการ ค้นหาสิ่งที่กำลังได้รับความนิยม สิ่งที่เป็นกระแสสังคมขณะนี้ เผอิญทาง Voice TV เขาเอาเรื่อง Google Trend มามาร์กกับรายชื่อของผู้สมัครนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรพลเอกประยุทธ์ คุณสุดารัตน์คุณชัชชาติอะไรพวกเนี้ย ก็ผมก็เลยอยากจะลองทำดูบ้างนะครับ เพื่อให้ บันทึกไว้ว่าโอ้โหตอนนี้กระแส หรือว่าความนิยมเป็นยังไงจากคนที่อยู่บนโลกของ Google Trend ครับบนโลกของ Google ในการค้นหา นะครับอ่ะเรามาดูกันครับเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ทราบว่าเคยลองใช้กันบ้างป่ะครับ อันนี้คือ Google Trend นะฮะ Google Trend ไปพร้อมๆกันเลย ก่อนที่จะไปข่าวหน้าหนึ่งเรามา ดูเรื่องของเทคโนโลยีกันก่อนครับ Google Trend พวกนี้เวลาผมไปสอนหนังสือนะครับ ผมก็จะ ให้ลูกศิษย์เนี่ย ดูว่า Reputation หรือว่าชื่อเสียง ที่เวลาคนต้องการค้นหา หรือว่าต้องการอะไรจริงๆ เขาจะไปค้นที่ Google ครับ ที่เราก็มาดูนะครับ ผมก็ใส่ ชื่อของแคนดิเดตนายกลงไปนะฮะ ประยุทธ์ จันทร์โอชา อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ สุดารัตน์ เกยุราพันธ์ เสรีพิศุทธ์ จริงๆต้องมีชัชชาติด้วย นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยเอาใครออกสักคนหนึ่ง ถ้ามาดูกราฟจากตรงนี้ฮะ นี่เป็นกราฟ 30 วันที่ผ่านมานะเพื่อนๆ จากตรงนี้จะเห็นว่า ของคุณธนาธรเนี่ยนำโด่งเลยนะครับ คุณธนาธรนำโด่งเลย จะมี คุณเสรีพิศุทธ์ ออกอาวุธมาวันหนึ่ง ตอนที่คงจะเป็น มีเรื่องกับทหารนะครับ ที่โดนทหารตามทีนี้ มาดูในรายจังหวัดครับเพื่อนๆ ทั่วประเทศไทยนะฮะ ทั่วประเทศไทยเนี่ย เราจะเห็นว่าคำ search เปรียบเทียบเนี่ย ทั่วจังหวัดของประเทศไทยเนี่ย คุณธนาธรเนี่ยเยอะมากนะครับ ไล่ตั้งแต่เชียงรายไปเลย เชียงใหม่บ้านผมด้วยเชียงใหม่คุณธนาธร 33 เนี่ย ทางอุบลล่ะ 39 ฮะ มีแดงมาหน่อยของคุณอภิสิทธิ์แดงที่ยโสธรอันนี้แปลกดี น่าสนใจพลเอกประยุทธ์ไม่มีเลยครับ แล้วก็คุณธนาธรเป็นศูนย์ด้วยนะที่ยโสธร แล้วก็ พลเอกประยุทธ์จะเยอะที่เพชรบุรีครับ ที่ตราด โอ้โห ที่ตราดนี่ 100% เลยนะ นี่ครับ มาดูเรียงลำดับความสนใจนะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ย ที่อุทัยเนี่ยเบอร์ 1เลยชัยนาทตราดศรีสะเกษ อ่ะเรามาดูของคุณธนาธรบ้าง คุณธนาธรแรงครับที่ระนอง หนองบัวลำพูน่านสิงห์บุรีบึงกาฬ คุณเสรีพิศุทธ์ ก็ที่พังงาสุรินทร์พิษณุโลก นี่เป็นภูมิภาคย่อย ดูกรุงเทพฮะ ถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยคุณธนาธรนำโด่งครับเพื่อนๆนี่พูดถึงคนค้นหา Google นะครับ คนค้นหา Google ซึ่งก็มีเขาเรียกว่าทุกเพศทุกวัยเลยล่ะ ในการค้นหา Google โอเค อ่ะ เราที่จะมาดูต่อ มีค้นหา คุณสุดารัตน์ นะครับ คุณธนาธร 30 วัน ข้อมูลนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับเป็นโพลอย่างแท้จริง <laughs> ของคนที่ค้นหา แต่ละชื่อนะฮะของคนที่ค้นหา นักการเมืองนะฮะ สรุปว่าตอนนี้คุณธนาธรในโพลหลายๆโพลก็นำโด่งอย่าไปประมาท <laughs> อาจจะแซงมาก็ได้ ก็นำทั้ง เดี๋ยวผมเปลี่ยนดูดิฮะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเอา คุณชัชชาติลองใส่เข้าไปดิ อยากรู้ว่า คุณชัชชาติเป็นไงบ้าง ชัชชาติสิทธิพันธ์reputation ของแกชื่อเสียง ก็ยังเป็นรองฮะ อยู่แค่ระดับเดียวคุณอภิสิทธิ์เลย ขนาดกระแสคุณอภิสิทธิ์ที่ออกอาวุธมานะฮะ ก็ยังไม่เยอะเท่านะครับนี่ใน1เดือนนะฮะเพื่อนๆใน1เดือนฮะ ใน1เดือน ในรูปแบบของเว็บ ในรูปแบบของข่าวสาร และการค้นหาบน YouTube เป็นยังไงครับเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้บน YouTube ด้วยนะครับ การค้นหาบน YouTube เพราะว่า YouTube เป็น Search Engine อันดับ2ของโลก แล้วก็มีผลมากเลย ก็เหมือนช่องชีพธรรมคำวิเศษเนี่ยคน search ของ ช่องชีพธรรมเนี่ยก็ ของผมเนี่ยก็ อัตราการ search ก็โอเคเลยครับ ก็แสดงว่ามีคนอยากจะติดตาม ข่าวสารเรื่องของการเลือกตั้งแบบดิจิตอล นี่ฮะการค้นหาบน YouTube นะครับเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ เข้าไปที่ Google Trend ได้นะครับ เพื่อนๆก็พิมพ์เข้าไปเลยครับนี่ Google Trend แล้วก็สามารถจะพิมพ์เปรียบเทียบได้ นะฮะ การค้นหาที่กำลังมาแรง ด้วยนะครับ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยเห็นไหมฮะ Facebook เข้าไม่ได้ นี่ครับเมื่อเช้าเลย และตอนนี้ก็ยังดูมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็วันก่อนเรื่องของ World Wide Web นะครับ ครบรอบ 30 ปีฮะ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะตรงไปที่ ช่อง YouTube นะครับ ไปดูความเห็น เผื่อเพื่อนๆทักทายเข้ามานะครับ ชมจากที่ไหนบ้าง วันนี้มีความเห็นอย่างไรกับ การเมืองและสิ่งที่ผมได้นำเสนอไป หรือว่าใครอยากจะดู ใครอยากจะฟัง ใครอยากจะฟังเรื่องอะไรก็ แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับ โอเคครับ ผมจะมาเริ่มจากตรง Twitter กันก่อนดีกว่า เริ่มจาก Twitter แล้วก็ มาดูของ ไวไซต์นะฮะ ไวไซต์แล้วก็ไป ข่าว หน้าหนึ่งนะฮะ ข่าวหน้าหนึ่ง มาดูที่ Twitter เช้าวันนี้ก่อนเลยครับ เช้าวันนี้ ส่วนใหญ่ก็นี่ก็เป็นการระงับใช้เครื่องบิน Boeing 737 MAX นะฮะ อันนี้เพื่อนๆที่ดูจากต่างจังหวัดนะฮะกรุงเทพ อันนี้สวพ91เขารายงานผ่าน Twitter 2 ล้านกว่าคนฮะ 7 โมงเช้าถนนกรุงเทพธนบุรีขาเข้า ผ่านแนวการก่อสร้างรถไฟสายสีทองใต้ BTS รถเคลื่อนตัว ช้าท้ายสะสมข้ามแยกตากสิน กรุงเทพก็จะเป็นอย่างเงี้ยฮะเอาเชียงใหม่บ้านผม จังหวัดเชียงใหม่ยังติดอันดับ3อากาศแย่ที่สุดในโลก มันขนาดนี้เลยอ่ะ สุนทรตู่ สุนทรตู่เยือนถิ่นอีสานร่ายกร อ้อนชาวบ้านนี่ จาก Voice TV นะฮะ ทวีตล่าสุดของ Facebook นะครับเมื่อช่วงตี 2แจ้งกำลังเรื่องแก้ปัญหายืนยันไม่ได้โดนโจมตีแบบ DDoS นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกยัง ใช้ไม่ค่อยดีนะครับอัปโหลดอะไรก็ไม่ได้นะครับ มาดู Hashtag เลือกตั้ง 62 มานะครับเพื่อนๆ Hashtag เลือกตั้ง 62นี่ฟ้ารักพ่อคุณธนาธร ตอนนี้กระแสดังมากเมื่อวานอยู่ที่ นู่นเลยครับ สุพรรณบุรี อันนี้ประชาธิปัตย์70 จุดเปลี่ยนเศรษฐกิจไทย ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้ง 62 กาแบบไหนจึงจะ ถูกต้องที่สุด บัตรดีบัตรเสียเอา ฟ้ารักพ่อนี่ที่ไหนฮะ เก็บตกจากปราศัยนครสวรรค์นะฮะนี้ ทีม support อภิสิทธิ์ เมื่อวานคุณอภิสิทธิ์ไปนครสวรรค์ โอ้คนเยอะเลยครับคนเยอะแฟนคลับเยอะ แสดงว่าถ้าอย่างนี้นะฮะ พอดีผมรู้จักสสประชาธิปัตย์คนหนึ่ง ชื่อพี่สงกรานต์จิตสุทธิภากรนี่รู้จักกันมาตั้ง20 ปีแล้วฮะ พี่สงกรานต์เนี่ยเป็นสสประชาธิปัตย์นครสวรรค์บ้านแกทำโรงสี แล้วก็ พี่สงกรานต์เนี่ย แกเป็นคนแปลหนังสือเรื่อง Digital Economy คนแรกของประเทศไทย ก็อันนี้เป็นภาพ นายกบิ๊กตู่นะฮะ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นั่งสามล้อคู่กับเด็กผู้หญิงหน้าตาดีโดยมีนายต่อม กิติสกุลอายุ 67 ปี เป็นคนปั่นพาชมเศรษฐกิจใจเมืองโคราช พร้อมตรวจราชการนครราชสีมา อันนี้ใคร อ่ะมาดูตรงนี้ อันนี้ก็ ทางพรรคชาติไทยพัฒนาฮะ คุณกาญจนาศิลปะอาชาก็เดินหาเสียงกับคุณวราวุธ ที่รถไฟฟ้านะครับ และอันนี้ก็คุณอภิสิทธิ์นะฮะ กระซิบ นายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนาโน้มตัวคุยกระซิบนายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์ ระหว่าง ร่วมไปการเมือง6พรรคการเมืองครับ แป๊บนะครับ6พรรคการเมืองตอบเพื่อนๆก่อนโอเค6พรรคการเมือง อ่ะไปดู Daily News มั้งครับเพื่อนๆ Daily News นะฮะ Daily News Daily News